หมอก บรรยากาศตอนเช้าๆ น้ำหมอกนะพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ เราเป็นหมอกนะ ถนนไปบุณฑริก หลังจากฝนตก ไถนา ไถนาเฮ็ดแล้วก็ปลูกมัน สวย เริ่มหมอก หมอก หมอก หนาขนาด อุ้ย นก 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 อุ้ย พี่น้อง เดี๋ยว ปาด นก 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 พุ้นพี่น้องจ้า อุ้ย มันบ่แม่นเป็นร้อยนี่ อย่าทันฟ้าวไปติล่ะ ซูมก่อน นั่นน่ะ น่ะ
ไปของมันหนา
เนี่ย อู้ พุ้นน่ะพี่น้องจ้า นก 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 เดี๋ยว ปาด บ่แม่นเป็นร้อยเด้นี่ มันเป็นพันพุ้นน่ะ เออ พุ้น อุ้ย เดี๋ยว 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 พุ้น พุ้นน่ะ บินอยู่พุ้นกันหลายพุ้นน่ะ อู้ นก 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 ดูนกเพื่อนๆ ดู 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 ดู
ยับไปไกล
ๆ เออ นี่นะ นก ปาด ไปแล้ว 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 พุ้น อู้ อู้ พุ้น นก พุ้น พุ้น อู้ หลายขนาด เอาไป แล้วน้ำหมอกพี่น้อง ปาด
หยุดไอ้วิดีโอแล้วครับ
ถ่ายภาพวิวเหรอ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ พี่น้องจ๋า มันเห็นวิวบ่ละนั่น มันมีแต่น้ำหมอกเต็มเลย นี่คือทุ่งนาที่หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า น้ำหมอกลงเต็มเลย มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากหมอก <laughs> ฟังเสียงนก แนมเห็นหยังบ่พี่น้อง อู้ย น้ำหมอก ภาพบรรยากาศตอนเช้า ที่มีหมอกขึ้น หมอกลงหนาปึดเลยพี่น้องจ๋า ว่าสิพากันมาเอาเฟือง มาเอาเฟืองที่เกี่ยว เอาไปปกผัก <laughs> โอ้ย ตะเว็นก็ขึ้นสูงเลยได้พุ้นน่ะ พุ้น ตะเว็น เห็นตะเว็นบ่พี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศยามมื้อเช้า ที่มีหมอกลงหนาตึ๊บเลย เห็นตะวันไหมคะเพื่อนๆ อ้าว หนาแล้ว ลงหนาแฮงแล้ว บรรยากาศท้องทุ่งนาตอนมีหมอกนะคะ มันก็แนมบ่เห็นอีหยังแล้ว มีแต่หมอกเต็มเลย ฮะ ตัวนี้คือฝั่งด้านบน ข้างบน อู้ น้ำหมอก หมอกหลายขนาด หมอกหนาปึ๊ดเลย คงไม่มีอะไรให้ดูมากมายไปกว่านี้แหละ <laughs> น้ำหมอกพี่น้อง แนมหาหยังบ่เห็น บรรยากาศท้องทุ่ง ตอนเช้าที่มีหมอก มีหมอกลงนะคะเพื่อนๆ เออ มุมนี้สวยว่ะ อันนี้ สวย นี่บรรยากาศ ท้องทุ่งนา ตอนเช้าๆ ที่มีหมอกลง นี่ บรรยากาศท้องทุ่งนา ที่มีหมอกลง ตอนเช้าๆ ป่าข้าวที่เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องจ้า ปีนี้ข้าวหม่องเคยงามก็บ่งาม สวยไหม